หากคุณมีอาการพูดไม่ชัด เดินเซ หรือเหนื่อยง่าย นี่ใช่อาการของคนเป็น Stroke หรือเปล่านะ ถ้าอยู่ดีๆ คุณมีอาการพูดไม่ชัด เดินไม่ตรง หรือเหนื่อยง่ายผิดปกติ อาจจะไม่ใช่แค่ความเพลียนะคะ แต่อาจจะเป็นสัญญาณของโรคหลอดเลือดสมองหรือ Stroke นั่นเอง โดยเฉพาะถ้าเกิดเฉียบพลัน ไม่ควรรอให้รีบไปโรงพยาบาลทันที เพื่อทำการเช็คสมอง เพราะถ้าช้าไปแค่1ชั่วโมง ก็อาจจะเสียสมองไปหลายล้านเซลล์ โรงพยาบาลกายภาพบำบัดสไมล์เราพร้อมเป็นที่พักใจ และสถานที่ฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้ป่วยทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิด ผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องได้รับการช่วยเหลือในทุกกิจวัตร ผู้ป่วยหลังผ่าตัด ที่ต้องการฟื้นฟูตัวอย่างมีประสิทธิภาพ บรรยากาศเงียบสงบ รายล้อมด้วยธรรมชาติ ห่างไกลมลพิษ อากาศดีให้ความรู้สึกอบอุ่น เหมือนอยู่บ้าน โดยมีทีมนักกายภาพบำบัดผู้เชี่ยวชาญและพยาบาลวิชาชีพคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง หากสนใจ โทรเบอร์ติดต่อได้เลย หรือสแกน QR Code